เพลง
สวัสดีครับ
อะไรบ้าง
เมาตอนอกหักบ่คือเมาตอนเริ่มฮักใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใช้ดีกรีเปลืองนัก ฟื้นที่โรงบาลคืออาการอ้ายวันอกหัก หยุดแล้วเมาทั้งรัก
ของเมาเพื่อรัก
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ
โอ้ยยัง
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วนะครับผม อันดับแรกครับพี่น้องครับ วิดีโอ ใครอยากดูผลงานใน EP 4 นะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งผลงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ใน EP 4 ที่แล้วนะครับ พี่น้องกดเข้าไปพิมพ์เข้ามาจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ จักรพันธ์ลำเพลิน Official เด้อนะครับ เดี๋ยวผมสิพิมพ์ให้เบิ่ง
เป็นไง
จักรพันธ์ลำเพลิน Official นี่พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องพิมพ์เข้าไปแล้ว นี่เห็นบ่ พี่น้องก็สิเห็นช่องอยู่ใน YouTube นะครับ บอกหน่อยแจกบัตรฟรีที่เพจซานเล้า ของฟรีบ่ต้องบอกยากดอก กดเข้าไปในดูวิดีโอนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็สิเห็นวิดีโอผลงานการแสดงใน EP ที่ 4 นะครับ บูธได้เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ บูธได้เอาลงแล้วเด้อนะครับ พี่น้องไปเบิ่ง บางคนบ่ทันได้ตัดสินใจว่า โอ้ย สิซื้อบัตรเบิ่งดีบ่นอ EP ที่ 5 มันสิม่วนบ่ ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งผลงานของ EP ที่ 4 เด้อนะครับ ในช่อง YouTube จักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็พี่น้องกดเข้าไปเบิ่งการแสดงนะครับ บูธเอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในนี้นะครับ นี่ เอาลงในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องก็เข้าไปเบิ่ง เข้าไปติชมได้นะครับผม ติชมในการแสดงได้เด้อนะครับ พี่น้องครับ ติชมเรียบร้อยแล้ว ถืกใจบ่ถืกใจพี่น้องก็จั่งซื้อบัตรจองตั๋วใน EP ที่ 5 อีกเทื่อหนึ่งเด้อนะครับผม
เปิดในโทรศัพท์
เปิดแล้ว เปิดช่วงโหวตพี่น้องเบิ่งก่อน ใครยังไม่ซื้อบัตรนะครับปักหมุดเรียบร้อยลิงก์ด้านล่างนะครับแอดมินปักหมุดเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับผม รีบซื้อบัตรจองตั๋ว นะครับอีก2มือนะครับพี่น้องเข้าไปถ่ายในกลุ่ม 1,000 ท่านแล้วนะครับดันในฮอดเด้อพี่น้องเด้อดันซอยกันเด้อนะครับแฟนเพลงแฟนคลับ เปลี่ยนฟิลเตอร์แนวซะ บูลลี่เหรอ เธอบูลลี่เหรอ เอาฟิลเตอร์แบลก็ได้ กดลิงก์ด้านล่างซื้อตั๋วเลย ฟิลเตอร์เดิม ฟิลเตอร์เดิม พูดได้บ้างเลยนี่ ขอบคุณดาวนะครับ อ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอนอ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอน ยุคดีงามหลาย การแสดงนะครับใน EP 5 นี้นะครับบ่หน่อยหน่า EP 4 แน่นอนนะครับสุดยอดโชว์วัฒนธรรมนะครับกองเหย้าครับ เอาวัฒนธรรมกองเหย้าพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมกันบัตร100 บาทคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องครับ บัตร100 บาทคุ้มแน่นอนเด้อพี่น้องซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับปักหมุดเรียบร้อยแล้วซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าให้เว้ายากเด้พี่น้องอย่าให้เว้ายากเด้ซอยกันดันซอยกันแฟนคลับแฟนเพลงในบ้านนะครับบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักหลายๆบ้านนะครับดันซอยกันเด้อนะครับตอนนี้นะครับมีการแจกบัตรฟรีนะครับ116 บัตรในวันนี้นะครับที่เพจซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับไม่ใช่เพจนี้นะครับเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยนะครับไปเอาบัตรฟรีก็ได้นะครับผู้ใดนะครับบ่มีงบ นะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดต่อกันหลายวงหลายคณะพี่น้องก็ ใส่เงินหลายโพดนะฮะลองไปเสี่ยงทายเบิ่งหาได้บัตรฟรีได้เข้ากลุ่มฟรีนะครับของซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อนะครับส่วนผู้ใด บ่อยากได้บัตรฟรีอยากให้กำลังใจก็สามารถซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตร100 บาทนะครับขอบคุณพี่น้องที่ตามมาจากหลายหม่องหลายบอนเด้อนะครับ หรือใครอยากเป็นผู้สนับสนุนบัตรนะครับ บ่มีนายหน้าบ่มีนายห้างเด้นะครับทีมงานซานเล้านะครับผู้ใดอยากเป็นผู้สนับสนุนบัตรก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาในเพจหรือทักมาในเฟซส่วนตัวบูได้เลยนะครับผม10 บัตร20 บัตร100 บัตร1,000 บัตรนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับตอนนี้แจกไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้กลุ่มบ้านกับพากันรวบรวมอยู่นะครับกำลังรวบรวมบัตรฟรีนะครับเพื่อที่จะแจกครั้งเดียวคือวันที่30อีกรอบหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้วันที่29นะครับมื้อนี้วันที่28เชิญชวนพี่น้องครับไปเบิ่งไลฟ์สดนะครับของเสน่ห์อีสานท็อปมิวสิกนะครับ มีจักรพันธ์ลำเพลินเป็นศิลปินรับเชิญหนึ่งในหันน้ำเด้อนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดอยากเบิ่งผลงานการแสดงของเสน่ห์อีสานท็อปมิวสิกวันนี้นะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับได้ที่เพจนะครับผมเดี๋ยวบูธสิโพสให้อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบูธโพสให้อีกรอบหนึ่งมื้อแลงนี่พ้อกันแน่นอนกับทีมงานของเสน่ห์อีสานนะครับ ท็อปมิวสิกนะครับผม เสร็จจาก28แล้ว29พรุ่งนี้นะครับกับรายการม่วนฟ้อนก่อนวันจริง เหมือนเดิมนะครับบิวพรประภาปูเป้มาริกาจักรพันธ์ลำเพลินและก็ศิลปินรับเชิญสุดพิเศษคู่จิ้นนั่นก็คือพี่ท็อปนรากรนะครับมาไลฟ์ให้ชมฟรีๆในวันพรุ่งนี้29ก่อนวันที่จะเล่นวันที่30นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมื้ออื่นพี่น้อง สามารถรอชมรอเบิง แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์นะครับเป็นรายการม่วนฟ้อนก่อนวันจริงนะครับที่สถานที่จริงนะครับสถานที่จริงนะครับพี่น้องครับ รูปแบบฉากรูปแบบเวทีปรับเปลี่ยนใหม่นะครับปรับเปลี่ยนใหม่แบบใดนะครับรอรุ้นรอชมนะครับในวันที่29นะครับพร้อมกันแล้วก็30นะครับจัดเต็มนะครับตามสคริปต์เลยนะครับ30นะครับ29สิเป็นเอิ้นตุ่มโฮมนะครับถือว่าเป็นการไล่ตุ่มโฮมเอาโทรศัพท์เนี่ยไล่นะพี่น้องแต่ว่าเสียงนี่ชัดเจนนะครับวงดนตรีเหมือนเดิมนะครับทีมงานของเฮานะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือในวันที่29เด้อนะครับก่อนวันสิไล่อีหลีคือวันที่30นะครับเฮาสิไล่ก่อนไล่ตุ่มพี่ตุ่มน้องไล่เอาพี่เอาน้องนะครับมาตุ่มมาโฮมมาซื้อบัตรจองตั๋วนะครับกันมื้อนั้นหลายๆนะครับมีการเล่นเกมมีการแจกของแจกเสื้อกันมีเด้ตอนนี้เสื้อได้มาแล้วใช่ไหม ยังใช่ไหมอ๋อยังเสื้อสั้นเราบันเทิงศิลป์ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับคาดว่าจะได้วันที่ เท่าไหร่ ประมาณ30นะครับ เดี๋ยวล็อตแรกเดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สามารถสั่งจองได้เด้อนะครับ สั่งจองตามออเดอร์ได้ นั่นก็คือเสื้อนะครับ เดี๋ยวเอามาให้อันล็อตแรกเนี่ยเอามาให้ศิลปินก่อนนะครับ ศิลปินแล้วก็ทีมงานแบ็คกราวด์เบื้องหลังนะครับ เอามาให้เพิ่นก่อนนะครับ
ซื้อสลิปแล้วส่งไปในเพจซานเล้าเลย
ผู้ใดที่ซื้อสลิป ผู้ใดที่โอนสลิปแล้วนะครับ ส่งไปในที่เพจซานเล้าได้เลยนะครับผม หลักฐานการโอนนะครับ บางเทื่อมันอาจจะผิดนะ ผิดพลาดว่าโอนมา โอนเงินแล้วเป็นหยังคือให้ส่งมาอันจักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจ พี่น้องส่งไปหม่องที่พี่น้องโอนเด้อนะครับ ส่งไปที่ซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจได้เลยนะครับ เพื่อจะไม่ให้งงนะครับผม เพื่อจะไม่ให้งงเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ สนับสนุนต่อไปเด้อนะครับผม วันที่ 29 พรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นเบิ่งฟรีๆนะครับ กับรายการม่วนฟ้อนก่อนวันจริงนะครับ ก่อนถึงวันจริงม่วนแน่นอนนะครับ ฮาวแน่นอนนะครับผม วันที่ 29 พรุ่งนี้นะครับ มีพี่ท็อปนรากรด้วยนะครับ เฮาสิแกล้งกันก่อน เฮาสิพากันม่วนกันก่อน ก่อนมื้ออีหลีนะครับ รูปแบบการแสดงก็จะเป็นแบบบ่มีหยังหลายพี่น้อง เอิ้นพี่เอิ้นน้องตุ้มโฮมซื่อๆนะครับ ตุ้มโฮมพี่โฮมน้องกินข้าวแลงแล้ว มานั่งเบิ่งหน้าจอฟังเพลงฟังลำ มาเบิ่งความม่วน ความฮา ความแกล้งกันซื่อๆนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรนะครับ สิล่อหมู่เจ้าซื้อบัตร ความหมายนั่นน่ะ เอา เว้าง่ายๆซะ มื้ออื่นนั่นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งฟรี ล่อหมู่เจ้าซื้อบัตรซื่อๆนะครับ 30 มันจะไปพ้อกันจัดเต็มนะครับ กับรูปแบบของการแสดงของซานเล้าบันเทิงศิลป์จัดเต็มใน EP 5 นะครับ <laughs> ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อยเว้าพี่น้องเอ้ย ข่อยเมื่อยเว้า <laughs> ขอบคุณมากๆครับ จองหน้าฮ้านเด้อ ฟ้าวไปปูสาดเด้อพี่น้อง พี่น้องนะครับ EP ที่แล้วนะครับ พี่น้องบ่ได้เข้ากลุ่มหลายคนแฮง ขาดตกไปหลาย เพราะพี่น้องไปถ่าเข้ามื้อเดียวก็คือวันที่ 30 นะครับ ไปรอเข้าวันจริงวันเดียว พี่น้องอย่าเฮ็ดจั่งซี้เด้อนะครับ บางคนขาด บางคนนี่คือแบบว่าบ่ได้เข้ากลุ่มเลย โอนเงินมาเสียถิ่มไปซื่อนะครับ เพราะว่าแอดมินเราทำงานหนักในวันสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องซื้อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ซื้อไว้ตั้งแต่มื้อนี้เลย ซื้อไว้ตั้งแต่มื้อนี้ หรือพี่น้องถ้าซื้อมื้ออื่นก็ได้นะครับ อย่าไปออกันมื้อสุดท้ายนะครับ มันก็คือจั่งพี่น้องอะ ไปออกันซื้อสินค้านั่นล่ะพี่น้องนะ ผู้ลางคนก็หมดบัตรหมดแน่ บ่ได้แน่ บ่ได้เข้าแน่ มันมีนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากพี่น้องซื้อไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ซื้อไว้แต่เนิ่นๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ทีมงานก็สิได้มีกำลังใจเด้ เห็นพี่น้องเข้ามาเบิ่งหลาย โอ้ย พี่น้องเข้ามาเบิ่งหลายแล้ว มีกำลังใจยาวๆขึ้น อยากเฮ็ดอยากสร้างผลงานนะครับ คันพี่น้องถ้าไปออกันมื้อสุดท้าย พี่น้องบ่เข้ามื้อแรก มื้อสอง มื้อสาม มื้อสี่ มื้อก่อนมื้อสิเล่น พี่น้องบ่เข้า พี่น้องสิไปเข้ามื้อสุดท้าย มื้อสิเล่นเลยนะครับ ทีมงานก็เบิ่ง โอ้ย ยอดคือน้อยแท้น้อ เฮ็ดจั่งใดน้อ พี่น้องคือบ่ให้ความสนใจน้อ กำลังใจพี่น้องคือบ่หลายน้อ ทีมงานศิลปินเฮาก็สิคิดไป กำลังใจก็สิบกหน่อยถอยลง การแสดงก็สิเนาะพี่น้อง มันก็สิ มันเกี่ยวกันเบิดเด้พี่น้อง แต่ว่าการแสดงก็เต็มที่ แต่ว่ากำลังใจเนาะพี่น้อง กำลังใจนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเด้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วให้เห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วให้เห็นหน้าเห็นตาพี่น้อง ไปนั่งปูสาดรอนะครับ มันก็มีแฮงใจเด้คนเฮา ศิลปินก็ได้มีแฮงใจนะครับ คันพี่น้องถ้าไปเอามื้อเดียว <coughs> มื้อสุดท้ายจั่งซื้อมันดอก อันซื้อไปกับถ้าคือเก่า จั่งซื้อมันมื้อสุดท้าย กำลังใจบ่เห็นพี่เห็นน้องเข้ามาก็ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อเนาะ ถามหาแล้วเด้ คิดฮอดลำๆ แล้วเด้บัดเนี่ย กำลังใจก็บ่หลายนะครับ นั่นล่ะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือมาไล่กระตุ้นพี่น้อง กระตุ้น ย้านพี่น้องลืมนะครับ ว่า เอ้ย ซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อ สิไลฟ์วันที่ 30 อยากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย ลิงก์ปักหมุดเรียบร้อย พี่น้องซื้อบัตร 100 บาท กดลิงก์ตึ๊บ พี่น้องกดเข้าไป พี่น้องก็สิไปพ้อหน้าข้อความ พี่น้องก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า ซื้อบัตรซานเล้า EP 5 แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินเราจะมาตอบนะครับ แอดมินก็ทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ แอดมินสิมาตอบเด้อนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สู้ซอยกันเด้อพี่น้องนะครับ ช่วงนี้นะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งผลงานดีๆ นะครับ คันพี่น้องเข้ามาให้ความสนใจหลาย กำลังใจมาล้นหลามจั่งซี้นะครับ เฮาก็มีแฮงในการสิพัฒนาผลงานต่อไปนะครับ การแสดงที่ลงทุนหลายๆ เฮาก็สิกล้าเอามาเฮ็ดให้พี่น้องให้ได้เบิ่งนะครับ นั่นคือความตั้งใจของทีมงานสู่ผู้สู่คนนะครับ อยากให้พี่น้องได้เสพความม่วนความซื่นที่เต็มอิ่มนะครับ บ่อยากเฮ็ดคือจั่งถิ่มกลางวางเคิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นอยู่นำพี่นำน้องกำลังใจหลาย การแสดงเฮาก็สิหยิบยื่นขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆ ได้เบิ่งอิ่มๆ ได้เบิ่งความอลังการหลายๆ นะครับ กล้าที่สิลงทุน กล้าที่สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือใจของศิลปินนะครับ คันพี่น้องเข้ามาเบิ่งบ่หลาย กำลังใจน้อยนะครับ เฮาก็บ่กล้าที่สิหยิบยื่นความอลังการหลายโพดเนาะพี่น้อง มันก็สิแบบ มันก็เป็นตามยุคตามสมัยมันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ลงทุนเยอะก็ต้องหวังค่าตอบแทนหลายเด้พี่น้องนะครับ อันนี้คือความตั้งใจและความบริสุทธิ์ใจจริงๆ ของทีมงานนะครับ ซอยกันเด้อนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋ว กดลิงก์ด้านล่างได้เลย กดติ้งเข้าไปพี่น้อง ทักเข้าไปเลยนะครับ ซื้อบัตรซานเล้า EP 5 นะครับ แอดมินก็สิท่าตอบนะครับ อ่านแม่ละ อิหยังนี่หวานบูดพี่มะนาว ให้5 บาทมาสั่นโอ้ยขอบคุณพี่มะนาวครับผม
ทักมาเลย
พี่มะนาวทักเข้ามาอีกนะเด้อทักเข้ามาหาบูดเนี่ย ทักเข้ามาผู้ใดสิแจกบัตรอีกทักเข้ามาเลยเด้อนี่ไล่เนี่ยเขากำลังไล่อยู่ใครอยากแจกบัตรอีกนะครับ พิมพ์ทักเข้ามาเลยนะครับทักเข้ามาในเพจนี้ได้เลยหรือทักเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวบูธได้เลยนะครับผมผู้ใดอยากแจกบัตรเด้อขอบคุณพี่มะนาว5 บาทให้หวานบูธเด้อหวานบูธ ไปรอแล้วสันผู้ลังคนว่ากำลังใจล้นหลามขอบคุณครับพี่น้องครับ อะไร
ทางไหน
ฮะ
ไปทางไหน
ตรง เดี๋ยวไปซื้อผ้าก่อน ซื้อผ้าก่อน ทางผ่านพอดีไป ถ้าไปกินข้าวแวะกินข้าวพุ่นซื้อแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆคืนนี้นะครับของ Top Music เสน่ห์อีสานนะครับไปซอยการซอยงานของ PNC ภาเพื่อน EP ที่4เอื่อยแล้วก็มาซอย EP นี้นะครับไปซอยเอื่อยเพิ่นนะครับนี่แหละคือน้ำใจศิลปินพี่น้องนะครับไปมาหาสู่ไปมาหาเวกันค่าโตก็บ่ได้ห้องเด้นะครับแล้วแต่พี่แต่เพิ่นสิให้นะครับ นี่คือความตั้งใจของศิลปินนะครับต่างไปซอยไปทำบุญนะครับร่วมกันนะพี่น้องนะครับ ย่ำเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาขาดผู้นั้นบกพร่องผู้นี้ก็สิได้ถามหาเศร้าหากันคือเก่านี่คือศิลปินของ ภาคอีสานเฮานะครับ <coughs> ผู้ใดมีการมีงานก็อย่าลืมเอิ้นจักรพันธ์ลำเพลินไปซอยเด้อมีไรมีหยังก็ได้นะครับเดี๋ยวสิตุ่มโฮมพี่โฮมน้องเพิ่นก็คือสิบ่ ถิ่มบ่ปาดอกเนาะไปอยู่ไสก็สินำไปอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงนี่ชุดการแสดงนะครับการันตีจาก ของทีมงานนะครับของ PNC นี่พี่น้องหูจักกันดีนะครับนั่นก็คือวิไลศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ ชุดการแสดงของแต่ละทีมงานของเพิ่นก็สิน่าจะมาจากนะครับ ผลพลอยจากวิไลศิลป์กาฬสินธุ์นะครับคืนนี้นะครับเบิ่งผลงานการแสดงของ Top Music เสน่ห์อีสานนำกันเด้อมื้อแลงนะครับพี่น้องบ้านต่างๆพี่น้องแฟนคลับที่บูกำลังเว้าอยู่นี่เด้อกำลังเบิ่งบูอยู่นี่นะครับไปเบิ่งไปให้กำลังใจกันนะครับ บัตรน่าจะ199 บาทหรือเปล่าบัตร99 บาทหรือ100นี่แหละบูจำไม่ได้จำบ่ผิดก็สิอยู่ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ รอแจกอีกพรุ่งนี้ได้บ่ลูกได้ครับแม่กุลแม่กุล
พรุ่งนี้เราจะรวบรวม
พรุ่งนี้เราจะรวบรวมนะครับในวันที่29ก็คือเราก็จะไลฟ์เปิดไลฟ์กุ้มเปิดรายการมวลฟอนก่อนวันจริงมีผู้ใดมาแน่นะครับมีปกติครับ
แจกวันที่ 30
JC นี่บ่ว่างนะครับปกติก็จะมีจักรพันธ์มีน้องบิวมีน้องปูเป้3คนนะครับสุดพิเศษก็คือพี่ท็อปนรากรมาไลฟ์กลุ่มเปิดด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็กลุ่มปิดกับต่อเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วพลาดบ่ได้เด้อมื้ออื่น มื้ออื่นก็พลาดบ่ได้เด้นะครับ เบิ่งความม่วนความซื่นแบบเป็นกันเอง บรรยากาศของความเป็นกันเองนะครับ บรรยากาศของความเป็นกันเอง อยากฟังเพลง ขอเพลงแลกกับบัตรพี่น้องเด้ มื้ออื่นนะครับ พี่น้องอยากให้เฮ็ดหยัง หอมแก้มกันบ่ 10 บัตร 100 บัตรก็ว่าไป แลกกันไปนะครับ บ่ได้ว่านะครับ มื้ออื่นนะครับ การแสดงก็สิบ่มีหยังมากมายนะ มื้ออื่นร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงดึงดูดพี่น้องนะครับ ขอเพลงมาก็สิร้องเพลงให้ฟังนะครับ สิ่งที่แลกก็คือบัตร ขอแค่บัตรพี่น้อง แลกเอาบัตรพี่น้องซื่อๆ นะครับ แลกมาหยัง แลกเพื่อมาแจกล่ะพี่น้อง แลกเพื่อมาแจกนะครับ ถือว่าพี่น้องเป็นผู้สนับสนุนรายการซานเล้าบันเทิงศิลป์ EP 5 นำกันเนาะนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับผม โอ้ คอแห้งเว้าดูก็ได้ มีน้ำบ่
ดมยาดมเลย
มื้อแลงพ้อกันอยู่ท็อปมิวสิกเสน่ห์อีสาน เดี๋ยวโพสต์ให้นะครับ เดี๋ยววุฒิโพสต์ติดตามในเพจนะครับผม เดี๋ยวโพสต์ในเพจให้นะครับ ผู้ใดอยากติดตามไปก็ได้นะครับ สิหมดแล้วนี่
เวอร์ เพิ่งซื้อวันนั้น
ไปรอแล้วค่ะ ว่าซั่น รอแน่นอนนะครับ ฟ้าวไปปูสาดเด้อ ลิงก์กดด้านล่างได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากซื้อบัตรจองตั๋ว พี่มะนาวโอนแล้ว หวานบูด 5 ใบ ว่าซั่น ขอบคุณมากครับ พี่มะนาวครับ ข้อยลืมอ่าน กล้องมันกะสั่น เทิงรถกำลังไปงานเด้พี่น้องนี่ กำลังไปงาน
ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
กำลังไปงาน ฮะ
ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
มากินก็ไปกินหม่องอื่น ขอบคุณดาวนะครับ โอ้ย ส่งดาวแทนกำลังใจอยู่พี่น้องก็ได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ซื้อแล้วค่ะนะครับ ผู้ลางคนว่า อันบัตร 100 ติลูก ถ้าแม่อยากโอนมา อัน 200 300 โอนมาหลายกว่านั้นได้บ่ ยินดีเลยครับ ผู้ใดโอนมาหลายกว่านั้นนี่ยินดีนำเลยนะครับ ยินดี ถือว่าเป็นค่ากับข้าวให้ลูกให้เต้า ค่าเครื่องดื่ม ค่าน้ำนะครับ ทุกวันนี้มีการซ้อมนี่พี่น้องนะครับ แดนเซอร์นะครับ น้องๆ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ รุ่นน้องก็มาซอยนะครับ งวดนี้ 16 คนพี่น้อง ตายบ่บัดเนี่ย 16 คนพี่น้อง งวดเนี่ยนะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆ เลย ชุดการแสดงหลายๆ ชุดนะครับ สลับสับเปลี่ยนบ่ทันได้หมดแน่นอนครับ การแสดงบ่ว่าสิเป็นการสร้างสรรค์หรือการแสดงวัฒนธรรมนะครับ อีกเยอะเลยที่จะนำมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ อีกหลายการแสดงเลยนะครับ บ่ทันได้หมดง่ายเด้ ซานเล้าเฮา จุดขาย จุดไคลแม็กซ์เฮายังหลายนะครับ EP นี้นำเสนอของเรื่องกลองยาวครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งกลองยาวนะครับ กลองยาวก็แม่นขี้ๆ ดากๆ นี่พี่น้อง ได้แชมป์เด้ เสียงปนกุ้ง ผลพลอยจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับผม บักหล้าก็จบมาแต่นาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ก็อยากนำการแสดงต่างๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่ง สิ่งที่เรียนมา สิ่งที่เคยได้ครูเพิ่นได้สอนได้ฮ่ำได้เฮียนมา ก็อยากเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนะครับ ซื้อแล้วจ้า ว่าซั่น เพจซานเล้านะครับ พี่น้องทัก พี่น้องส่งสลิปไปที่เพจซานเล้า พี่น้องบ่ต้องค้นหา พี่น้องกดลิงก์ข้างล่างเลยนี่ กดลิงก์ด้านล่างแล้ว ลิงก์จะพาท่านไปที่ข้อความเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจเลยนะครับผม เริ่มกี่ทุ่มครับ วันที่ 30 เราจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง จนถึงทุ่มครึ่ง ไลฟ์กลุ่มเปิดนะครับ ไลฟ์กลุ่มเปิดเพื่อให้พี่น้องเตรียมความพร้อมก่อน หลังจากทุ่ม 30 นะครับ ไปจนถึง 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ รวมเต้ยลงเต้ยลาแล้วอาจจะประมาณ 5 ทุ่มเลยไปจักหน่อยแน่นะครับ เพราะว่านะครับ สถานที่เฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะนะครับ เกรงใจสถานที่เพิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เข้าสู่ภาวะปกติปานใดนะครับ เฮายังประคองเวลาอยู่นะครับ อาจจะเป็น 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงในการแสดงแต่ละ EP นะครับ แต่ละ EP เด้อนะครับ พี่น้องครับ ถ้ามื้อใดอิหยังที่มันเป็นปกติแล้ว ข้อยสิลำสอดแจ้งให้หมู่เจ้าเบิ่งก็ได้เด้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เฮาทำตามกฎตามระเบียบ ตามบ้านตามเมืองซะก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะพยายามอัดการแสดง อัดความม่วนความซื่นนะครับ ให้มันเต็มอิ่มนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มอิ่ม อาจจะเป็น 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่น้อย แต่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่เราจะถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ดูนะครับ พี่น้องต้องอิ่มแน่นอน จนเอียพู้นล่ะพี่น้องนะครับ อิ่มจนเอียเลยล่ะนะครับ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ละ EP จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ EP นี้ส่ำนี้ EP หน้ายับขึ้นมาอีก EP ต่อไปก็ยับขึ้นไปอีก บ่มีว่าสิลด บ่มีว่าสิลงเด้ ยับขึ้นไปอีก คำว่ายับขึ้นไปนี่ การแสดงยับขึ้นไปอีก ศิลปินรับเชิญมากหน้าหลายตายับขึ้นไปอีกนะครับ สคริปต์ในแต่ละ EP ยับขึ้นไปอีก ให้พี่น้องเบิ่ง มีแต่มีแนวตื่นเต้น ตื่นเต้นขึ้นไปนะครับ พี่น้องครับ บัตร 100 บาทนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ลิงก์นี้จะพาพี่น้องไปที่เพจ ข้อความเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับ พี่น้องก็ทักเข้าไปเลยว่าซื้อบัตรซานเล้า EP 5 แล้วแอดมินเราจะมาตอบนะครับ เดี๋ยวแวะไปซื้อผ้าก่อน เทิงยากงานก็มีอัน คือดีอยู่พี่น้องนะครับ มีน้องมีรุ่นน้องเพิ่นซอยนะครับ ในการเตรียมงงเตรียมงาน ผู้ลางคนว่า โอ้ย อันจักรพันธ์ลำเพลินมันไปงานไปหั้นไปนี่ มันสิมีเวลาเตรียมงานเจ้าของบ่ การเตรียมงานของบูธนะครับ การเตรียมงานของบูธ บูธเตรียมเป็นเดือนเด้พี่น้อง บูธเตรียมเป็นเดือน เหมือน EP นี้ที่จะเล่นน่ะ EP หน้าบูธล็อกวันแล้วนะครับ EP หน้าบูธล็อกมื้อแล้วว่าจะเล่นวันไหน การแสดงจะเป็นรูปแบบไหน นั่นคือวิธีการทำงานของบูธนะครับ พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงว่า โอ๊ย เวลามันจ่อกันโพด มันสิมีเวลาเตรียมงานบ่ การแสดงมันสิจับจูดบ่ ไม่ครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ รูปแบบการแสดง แต่ว่าเอกลักษณ์ของซานเล้านั่นก็คือวิธีการแสดงของเราก็คือ ไม่เน้นสคริปต์มากมาย จับจูดนะครับ เน้นความสามารถของศิลปินนะครับ บ่มีการต้องเตรียมหยังคำเว้าคำสคริปต์บ่ต้องมีการเตรียมตรง
ฝั่งไหน
เอาการแสดง เอาความสามารถของศิลปินดึงออกมานะครับ ปล่อยเต็มที่ ไม่มีการเบรก ไม่มีการกักนะครับ
ไอ้ชู่เปิดรถให้ยังบ่
อันนี้เดี๋ยวนี้
เอาลงไปบัดนี้อยู่ในรถรถในรถ
EP หน้าก็วางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าวันไหนเปิดขายบัตรมื้อใด การแสดงรูปแบบจะเป็นแบบใดนะครับ ศิลปินรับเชิญจะเป็นท่านไหน เราวางบล็อกไว้หมดแล้วนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อนะครับ เว้าบ่หยุดคือสิวินแล้ว <laughs> ข้อยบ่ได้ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้อง ตื่นขึ้นมากะฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวออกมาเลยนะ มื้อคืนก็เฮ็ดงานคิดงานหลายนะครับ นอนเดิกเด้พี่น้อง เพราะว่าต้องคิดงาน คิดงานว่า เอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ พี่น้องจั่งสิซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งหลายๆ พี่น้องจั่งสิให้กำลังใจหลายๆ เฮ็ดจั่งใดน้อ ก็คิดอยู่เด้พี่น้องนะครับ คิดอยู่นะครับ คัน EP นี้เนี่ย กำลังใจลดน้อยถอยลงก็สิพิจารณาเจ้าของแล้วล่ะ โอ้ย กูคือสิเฮ็ดบ่ม่วนเนาะ พี่น้องคือสิบ่ถูกใจปานใด ก็สิไว้ไล่ปลาล่าห่างเด้บัดนี้ ก็สิได้ห่างเด้บัดนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอย่าอันนี้เด้อ ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่อ่อน เอานี้นะ กว่า ไลฟ์บ่อยๆ แหน่อ้าย ครับผม จะพยายามไลฟ์เด้อ เวลาว่างจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผมก็สิพยายามไลฟ์ พยายามไลฟ์ เอิ้นพี่เอิ้นน้อง ย้านพี่น้องลืม ย้านพี่น้องลืมซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ตั้งใจหลายเด้ ทีมงานเฮาก็ได้นะครับ ตั้งใจหลายนะครับ EP นี้จะเป็นโปรเจกต์นะครับ ด้านละคร เป็นละครเพลงแนวตลกคอมเมดี้นะครับ เป็นละครเพลงแนวตลกคอมเมดี้แบบใด พี่น้องรอชมนะครับ รอชมรอติดตามนะครับ นำเสนอพี่น้องในละครท้องเรื่อง รักควรมีสองตัวนะครับ <laughs> เน้นฮาเน้นหัวอย่างเดียว EP เนี่ย บ่เน้นหยัง บ่มีหยังหลายนะครับ คันสิว่าสิมาแต่ร้องเพลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องก็สิเบื่อนะครับ การแสดงก็สิอัดแต่โชว์วัฒนธรรมเลย โชว์แต่ละโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็นำพี่น้องเข้าไปเบิ่งในรูปแบบของละครเลยนะครับผม ละครเพลงแนวตลกคอมเมดี้นะครับ EP นี้เด้อนำเสนอพี่น้องนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องบ่ถิ่มบ่ปากัน ผู้ลางคนว่าโอ้ยอั่นหอโหวตมาเบิ่งยามใดก็บ่เบื่อว่าซั่นอย่าลืมเอามาอีกแน่เด้อว่าซั่นเดี๋ยวสิสลับสับเปลี่ยนกันมาแต่ละ EP ครับชุดการแสดงเก่าๆที่พี่น้องได้ประทับใจนะครับพี่น้องประทับใจหลายนะครับชุดการแสดงหลายๆชุดนะครับเฮาก็สินำมารีรันให้พี่น้องเบิ่งในแต่ละ EP สับไปเรื่อยๆเด้อนะครับสับไปเรื่อยๆนะครับบ่ถิ่มครับบ่ถิ่มบ่ถิ่ม แล้วก็การแสดงที่ใหม่ๆที่อยากนำเสนอพี่น้องก็ยังมีอีกหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับการแสดงบ่ทันได้หมดส่ำนี้นะครับ
พามาผิดทางหรือเปล่า กูว่าหลงทาง
ใช่อะไร
หลงทาง
จะเป็นเก่ง ขอบคุณพี่น้องครับเอาเดี๋ยวฮอดร้านแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผ้ากัน เม็ดเราอยู่ไหน นี่
อืม
ว่ามันจำอะไรเนาะ ด่ากูซะเนาะ <laughs> จอดหน้าร้าน
ร้านนี้หรือร้านนู้น
ร้านนี้เจริญพันธ์จน ลงทุนอีกแล้วพี่น้องนะครับมาซื้อผ้า ซื้อผ้าไปทำอะไรซื้อผ้า ไปทำฉากครับ อุบอิบก่อน
ธรรมดา
เอาอัน เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตลงไปซื้อผ้าแล้วกันเดี๋ยวมันสิได้โอนเงิน <laughs> เดี๋ยวลาพี่ลาน้องเดี๋ยวไปฮอดงานมื้อแลงนี่เดี๋ยวสิไล่อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วนะครับ